สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับอ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เพลงขลุ่ยในฝัน ธรรมชาติและความลี้ลับของจิตใจมนุษย์ เขียนโดยเฮอร์มัน เฮสเส แปลโดยสดใส สำหรับเรื่องสั้นที่เราจะอ่านในวันนี้นะคะ เรื่องเพลงขลุ่ยในฝัน ชื่อเดียวกับหนังสือ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เอานี่ไป พ่อยื่นขลุ่ยงาช้างเราเล็กๆให้ผม ยามใดที่เจ้าบรรเลงดนตรีกล่อมคนทั้งหลายในต่างแดน จงนึกถึงพ่อแก่ๆคนนี้ นี่เป็นช่วงเหมาะที่เจ้าจะต้องเดินทางออกเผชิญโลก เสาะหาความรู้ พ่อทำขลุ่ยเหล่านี้ให้ เพราะเจ้าไม่ชอบอะไรอื่น เอาแต่ร้องเพลง ลูกจำไว้เสมอนะ ว่าต้องเลือกบรรเลงแต่เพลงที่สนุกแจ่มใส ไม่อย่างนั้นก็จะน่าเวทนาขลุ่ยของขวัญที่พระเจ้าประทานมานี้ พ่อสุดที่รักของผมเข้าใจอะไรอะไรเกี่ยวกับดนตรีน้อยมาก ท่านเป็นปราชญ์คงแก่เรียน คิดง่ายๆว่าที่ผมจะต้องทำก็คือเป่าลมกรอกเข้าไปในขลุ่ยเหลาน้อยนี้เท่านั้น แต่เพื่อเอาใจท่าน ผมตอบขอบคุณ ยัดขลุ่ยใส่กระเป๋าแล้วออกเดินทาง ผมคุ้นกับหมู่บ้านในหุบเขาที่เราอยู่เฉพาะในเขตที่ไม่ไกลไปกว่าโรงสีใหญ่กลางนา พ้นจากอาณาเขตนี้ไปก็คือโลกที่ผมจะต้องเรียนรู้ ซึ่งผมก็ยินดีที่จะออกไปทำความรู้จัก ผึ้งตัวหนึ่งบินเหนื่อยมาตกแปะลงบนแขนเสื้อผม ผมปล่อยให้สัตว์น้อยตัวนั้นเกาะติดตามผมไป เพื่อว่าเมื่อถึงที่พักแห่งแรก เจ้าผึ้งน้อยอาจจะได้นำสารจากผมกลับบ้าน ทุ่งหญ้าและป่าไม้ติดตามเป็นเพื่อนผมตลอดทาง แม่น้ำสาดซ่าร่าเริงไหลเป็นเพื่อนผมไปเช่นกัน ผมเห็นโลกต่างจากบ้านที่เคยอยู่แต่เพียงเล็กน้อย ต้นไม้ ดอกไม้ รวงข้าวโพดและพุ่มฮาเซล ต่างชิงกันพูดกับผม ผมร่วมร้องเพลงกับพวกพฤกษาเหล่านี้ ธรรมชาติต่างเข้าใจผมเช่นเดียวกับตอนที่ผมอยู่บ้าน เสียงเพลงของผมปลุกเจ้าผึ้งน้อย มันตื่น ค่อยๆไต่ไหล่ผม บินวนผมสองรอบ ร้องเพลงผึ้งหึงหึง เสียงลึกๆฟังไพเราะ แล้วเพื่อนร่วมทางตัวนั้นก็บินแน่วดุจลูกศรไปบนเส้นทางสู่บ้านที่ผมจากมา ทันใดนั้นผมเหลือบเห็นสาวน้อยหิ้วตะกร้าออกมาจากแนวป่า เจ้าของศีรษะผมบลอนด์นางนั้นสวมหมวกฟางปีกกว้าง สวัสดีครับ ผมร้องทัก จะไปไหนครับ จะนำอาหารไปส่งให้เพื่อนๆที่กำลังเกี่ยวข้าวกันค่ะ เธอตอบขณะเดินคู่ไปกับผม แล้วคุณล่ะคะวันนี้จะไปไหน ผมจะออกสู่โลกกว้าง พ่อให้ผมไป พ่อคิดว่าผมควรจะใช้ขลุ่ยบรรเลงดนตรี แต่ผมไม่ค่อยรู้อะไรนักหรอก ต้องศึกษาก่อน งั้นเหรอคะ แล้วตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้างล่ะ อย่างที่ทำได้จริงๆน่ะ คนแต่ละคนต้องสามารถทำอะไรได้บ้างละนะ ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ผมร้องเพลงได้ เพลงประเภทไหนคะ คุณน่าจะรู้นะ ก็เพลงทุกประเภทนั่นแหละ ผมร้องเพลงได้ทั้งเช้าเย็น ร้องเพลงกับต้นไม้ ขับลำนำกับสัตว์ กับดอกไม้ จะฟังเป็นตัวอย่างไหมล่ะครับ ผมจะขับพรรณนาถึงสาวงามกำลังเดินจากป่า นำอาหารไปให้เพื่อนๆที่กำลังเกี่ยวข้าว คุณทำได้จริงๆเหรอคะ ไหนลองดูหน่อยเป็นไร อ้าว เป็นอันว่าตกลง ว่าแต่คุณชื่ออะไรล่ะครับ บริจิตค่ะ ผมตั้งต้นขับร้องพรรณนาถึงสาวงามสวมหมวกฟาง บรรยายสิ่งของในตะกร้า พรรณนาท่วงท่าที่มวลดอกไม้จ้องมองเธอ เล่าถึงกิริยาที่รั้วเถาใบหวีดชูดอกสีน้ำเงินไล่ติดตามแม่สาว แต่งแต้มด้วยรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย สาวน้อยตั้งใจฟังอย่างเพลิดเพลิน พอผมร้องเพลงจบ เธอเอ่ยชมว่าผมร้องได้ดี และพอผมบอกเธอว่าผมหิว เธอรีบเปิดตะกร้าหยิบขนมปังส่งให้ผม ผมกัดขนมปังและเดินเร็วๆต่อไป ผมเร่งฝีเท้าจนสาวเจ้าต้องเอ่ยปาก เวลากินไม่ต้องวิ่งหรอกค่ะ จะทำอะไรก็ทำทีละอย่างสิคะพ่อคุณ ด้วยเหตุนี้เราจึงนั่งลงบนพื้นหญ้า ผมกัดกินขนมปังของผมต่อไป เธอยกแขนสีคล้ำขึ้นกอดเข่า จ้องหน้าผม ขับเพลงอื่นให้ฉันฟังอีกได้ไหมคะ เธอถามหลังจากผมจัดการกับอาหารเรียบร้อยแล้ว ได้สิ จะฟังเพลงอะไรดีล่ะครับ ช่วยขับพรรณนาถึงหญิงสาวที่คนรักตีจาก ปล่อยให้เธอจมอยู่กับความโศกเศร้านะคะ โอ้ย เพลงอย่างนั้นผมร้องไม่ได้หรอก ผมไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างไร คนเราไม่ควรจะเศร้าโศก ผมจะร้องแต่เพลงสนุกเท่านั้นล่ะครับ พ่อสั่งไว้อย่างนั้น ผมจะร้องเพลงนกกระเหว่ากับผีเสื้อดีกว่านะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่รู้จักความรักเลยละสิ เธอถาม ความรักหรือ รู้จักสิครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงามที่สุดในโลก ผมตั้งต้นร้องเพลงอีกครั้ง บรรยายยามแสงแดดตกอยู่ในห้วงรักกับดอกฝิ่นแดง สองฝ่ายหยอกเย้าระเริงเล่น จากนั้นก็พรรณนาถึงนกกระจิบตัวเมียกำลังรอคู่ พอนกตัวผู้มาถึง นางกระจิบน้อยก็กางปีกบินหนี ทำทีเป็นตื่นตกใจ แล้วผมก็เปลี่ยนเพลง คราวนี้มาถึงเรื่องของสาวงามในตาสีน้ำตาล กับหนุ่มน้อยที่ขับลำนำให้เธอฟัง แล้วได้รับขนมปังเป็นรางวัล แต่ตอนนี้หนุ่มไม่ต้องการขนมปังอีกแล้ว เขาปรารถนาแต่จุมพิตจากเธอ ปรารถนาจะจ้องมองดวงตาสีน้ำตาลคู่นั้น เขาจะร้องเพลงต่อไป จะร้องไปไม่ยอมหยุด จนกว่าเธอจะยิ้ม แล้วปิดปากเขาด้วยริมฝีปากอิ่มของเธอบริจิตปิดปากผมด้วยริมฝีปากงามของเธอตามเนื้อเพลง เธอหลับตาแล้วลืมตาอีกครั้ง ผมจ้องมองดาวสีน้ำตาลทองสองดวงที่อยู่ตรงหน้า เห็นเงาตัวเองกลางหมู่ดอกไม้ในทุ่งหญ้าสะท้อนออกมาจากในตางามคู่นั้น โลกสวยจริงๆ ผมรำพึง พ่อพูดถูก เอานะ ตอนนี้ผมจะช่วยคุณหิ้วตะกร้า เราจะนำของในตะกร้านี้ไปให้เพื่อนพ้องของคุณ ผมหิ้วตะกร้า เราเดินคู่เคียงกันไป เสียงฝีเท้าเริงรื่นของเราประสานรับกันอย่างดี ป่าบนยอดเขากระซิบเสียงละมุนเยือกเย็น ผมไม่เคยเดินเล่นอย่างมีความสุขเช่นนี้มาก่อนเลย ผมร้องเพลงอย่างลิงโลดใจต่อไป หฤหันซ่านใจจนร้องต่ออีกไม่ได้ ผมมีบทเพลงมากมาย บทเพลงจากแมกไม้ บทเพลงจากใบหญ้า บทเพลงจากแม่น้ำ บทเพลงจากภูเขาและพุ่มพฤกษ์ เหล่านี้ล้วนกระซิบเล่าเรื่องราวของตนอยู่ในอกผม ทันใดผมต้องหยุดคิด ถ้าผมสามารถทำความเข้าใจและร้องเพลงร้อยพันเพลงทั้งหมดนี้ได้พร้อมๆกันคราวเดียว ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงแห่งโลก เพลงใบไม้ เพลงดอกไม้ เพลงผู้คน เพลงแห่งหมู่เมฆ ป่าไม้ใบหนา ป่าสน สรรพสัตว์ทั้งหลายและทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งบทเพลงจากทะเลไกลโพ้น บทเพลงแห่งขุนเขาและดวงดารา ฟากฟ้าและดวงจันทร์ ถ้าแม้นบทเพลงเหล่านี้ผุดขึ้นในใจผมได้พร้อมๆกัน ผมคงต้องเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และบทเพลงใหม่แต่ละเพลงคงจะมีที่ของตัวเองอยู่บนท้องฟ้าในฐานะดวงดาว ขณะผมกำลังคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ความสงสัยต่างหลั่งไหลเข้ามาในอก ผมไม่เคยคิดถึงเรื่องอย่างนี้มาก่อน บริจิตหยุดเดิน ยึดหูตะกร้าไว้ ผมเลยต้องชะงัก ฉันต้องไปทางนี้นะคะ เธอบอก พรรคพวกฉันอยู่กันในนาโน่นแน่ แล้วคุณจะไปทางไหนล่ะ ไปด้วยกันไหมคะ ไม่ล่ะครับ ผมไปกับคุณไม่ได้หรอก ผมต้องออกไปเผชิญโลก ขอบคุณมากที่สุดสำหรับขนมปัง บริจิต และสำหรับรอยจูบของคุณ ผมจะคิดถึงคุณครับ เธอฉวยตะกร้าใส่อาหาร โน้มตัวข้ามตะกร้า ดวงตาสีน้ำตาลจ้องมองผม ประทับริมฝีปากบนริมฝีปากผม รสจุมพิตเธอหวานล้ำ ผมมีความสุขล้น แต่ก็นึกเศร้าอาลัยความอิ่มเอมใจที่ได้รับ รีบกล่าวอำลา เร่งฝีเท้าเดินไปตามถนน บริจิตค่อยๆเดินไต่เนินเขาไปอย่างแช่มช้า เธอหยุดยืนใต้ร่มบีชที่ชายป่า ทอดสายตามองผม และเมื่อผมโบกหมวกตอบ เธอพยักหน้า เดินหายไปใต้เงาต้นบีช เงียบเชียบดุจภาพวาด ผมเดินเรื่อยไปตามเส้นทาง คิดโน่นนี่ไปจนถึงมุมถนน ตรงมุมถนนผมเห็นกังหันและเรือลอยอยู่ริมน้ำ ชายหนึ่งนั่งโดดเดี่ยวอยู่ในเรือราวกำลังรอผมอยู่ ผมยกมือแตะหมวกเป็นเชิงขออนุญาตแล้วลงไปในเรือ ทันใดนั้นเรือก็เคลื่อนตัวแล่นไปตามลำแม่น้ำ ผมนั่งอยู่กลางลำเรือ เจ้าของเรือนั่งถือหางเสืออยู่ด้านท้าย พอผมถามว่าเราจะไปไหนกัน เขาผงกศีรษะ ตาขุ่นจ้องหน้าผม ไปไหนก็ได้ที่คุณอยากไป เขาตอบเสียงต่ำๆ ไปตามแม่น้ำ ออกมหาสมุทร หรือจะไปเมืองใหญ่มหานครไหนก็ได้ เชิญคุณเลือกตามสบาย เรือลำนี้เป็นของผมเอง เรือของคุณ งั้นคุณคงเป็นพระราชา อาจเป็นได้ เขาตอบ ส่วนคุณก็คงเป็นกวีสินะ ตอนเดินทางกันไปนี่ คุณขับเพลงกล่อมผมไปก็แล้วกัน ผมห่อไหล่ ขยับตัว รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ผมกลัวชายหน้าเคร่งหน้าเกรงขามที่นั่งอยู่ตรงหน้า กลัวเรือเราที่แล่นเร็วพุ่งฉิวเงียบเชียบไปตามลำน้ำ ผมขยับขับลำนำบทเพลงแห่งแม่น้ำ แม่น้ำที่นำเรือลอยล่องสะท้อนแดด แม่น้ำที่เดือดพล่านเมื่อซัดสาดแนวหินชายฝั่งอย่างรื่นเริงใจ เมื่อการเดินทางของมันสิ้นสุดลง สีหน้าชายเจ้าของเรือไม่บอกความรู้สึกใดๆ พอผมร้องเพลงจบ เขาพยักหน้าสงบอย่างฝันๆ แต่แล้วผมถึงกับงงงันเมื่อเพื่อนร่วมทางเริ่มร้องเพลงของเขาบ้าง เขาขับลำนำเพลงแม่น้ำเหมือนกัน พรรณนาการเดินทางของสายน้ำตอนไหลผ่านหุบเขา บทเพลงของเขาไพเราะมีพลังกว่าเพลงของผมมากนัก บทเพลงนั้นดูเหมือนจะต่างจากเพลงของผมโดยสิ้นเชิง แม่น้ำในลำน้ำของชายหน้าเคร่งที่นั่งอยู่เบื้องหน้าผมไหลหลั่งกระแทกกระทั้นมาจากขุนเขา กึกก้องดุจเสียงงานเลี้ยงเฮฮาของคนป่า แม่น้ำนี้มืดมิดและเป็นอิสระ ไหลพัดซัดกงล้อกังหันผ่านใต้สะพานโค้ง นี่เป็นกระแสน้ำที่ไม่เป็นมิตรกับใคร มีแต่จะทำให้เรือที่แล่นผ่านเกลียดชัง ท่ามกลางเกลียวคลื่นและพงหญ้าสาหร่าย กระแสน้ำลึกลับนี้ได้ยิ้มแย้ม เฮกล่อมร่างขาวซีดของคนที่จมอยู่เบื้องล่าง ผมไม่พึงใจบทเพลงนั่นเลย ท่วงทำนองเพลงไพเราะแต่ลึกลับ ลี้ลับเสียจนผมสับสน หดหู่จนต้องนิ่งเงียบ ถ้าสิ่งที่กวีลึกลับผู้เฉลียวฉลาดคนนี้ขับร้องในบทเพลงเป็นความจริง ลำนำและบทเพลงทั้งหลายของผมก็คงเป็นสิ่งเหลวไหล เป็นได้แค่ของเล่นสนุกสำหรับเด็กเท่านั้น อนิจจา ลึกๆแล้วโลกไม่ได้ดีงาม ไม่แจ่มกระจ่างดุจพระหทัยของพระเจ้า หากแต่เป็นโลกที่มืดมิดหมดอาลัย เป็นโลกของความชั่วช้าและทึบทึม ยามใดที่กิ่งใบไม้ป่าพลิ้วลมกวัดไกว นั่นไม่ใช่เกิดจากความรื่นรมแจ่มใส แต่เกิดจากความเจ็บปวดทรมาน เราเดินทางกันต่อไป จนเงาเราทอดยาว ยาวไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ผมขับเพลงใหม่ๆ ความมั่นใจผมยิ่งลด เสียงเบาลงเรื่อยๆ และทุกครั้งที่ผมร้องเพลงจบ ชายแปลกหน้าผู้นั้นจะร้องตอบด้วยบทเพลงที่ทำให้โลกกลายเป็นสิ่งลี้ลับชวนสลด ผมรู้สึกอึดอัดหนักใจเหมือนถูกบีบคั้นอย่างหนัก ผมเศร้าใจจริงๆ วิญญาณของผมปวดร้าว ผมคร่ำครวญ เสียใจที่ไม่คิดอยู่บนฝั่ง เริงรื่นอยู่กับมวลดอกไม้ อยู่กับบริจิตคนงาม ได้ปลอบใจตนเองยามพลบค่ำ ผมเริ่มร้องเพลงใหม่เสียงดัง ขับลำนำถึงบริจิต รำพึงถึงรสจูบของเธอท่ามกลางลำแสงแดงเรื่อยามสนธยา ผมหยุดร้องเพลงเมื่อตะวันพลบ เพื่อนที่นั่งอยู่ท้ายเรือเริ่มบทเพลงของเขาต่อทันที เขาขับขานถึงความรักและความอิ่มเอมใจจากรักเช่นกัน พรรณนาถึงนัยน์ตาสีน้ำตาล ตาสีฟ้า ริมฝีปากอิ่ม ฉ่ำด้วยเลือดฝาด บทเพลงของเขาร้อนแรงอยู่เหนือกระแสมืดมิด ไพเราะงดงามและสะเทือนใจ แต่ในบทเพลงเดียวกันนั้น ความรักก็กลายเป็นสิ่งมืดดำน่ากลัว เป็นสิ่งลึกลับน่าสยดสยองที่มนุษย์ไขว่คว้าแสวงหา แต่ผลที่ได้รับคือมนุษย์แทบบ้าคลั่ง เจ็บปวดอยู่กับความโศกเศร้า มนุษย์ใช้ความรักเป็นอาวุธเข่นฆ่าทรมานกันและกัน ผมยอมจำนนและเหี่ยใจ รู้สึกทรมานราวเดินทางมานานนับปี ผ่านพบแต่เส้นทางของความเศร้าโศก ผมรู้สึกคล้ายกระแสความเจ็บปวดรันทดใจ แผ่ซ่านจากชายแปลกหน้ามาสู่ผมตลอดเวลา มันแทรกซึมเข้าไปถึงวิญญาณ ถ้าอย่างนั้นชีวิตก็ไม่ใช่สิ่งสูงสุด หรือสิ่งดีที่สุด ในที่สุดผมร้องออกมาอย่างขมขื่น แต่ความตายเป็นสิ่งวิเศษสุด เอาละพระราชาผู้จมอยู่กับความเศร้า ผมขอร้องคุณ โปรดขับเพลงแห่งความตายให้ผมฟังทีเถิด บัดนี้ชายผู้นั่งอยู่ท้ายเรือได้ขับลำนำเกี่ยวกับความตาย เสียงของเขาไพเราะยิ่งกว่าเสียงใดๆในโลกที่ผมเคยได้ยิน แต่ความตายก็หาใช่สิ่งสูงสุดและดีที่สุด แม้ในความตายก็หาความสงบไม่ได้ ความตายคือชีวิต ชีวิตคือความตาย สองสิ่งนี้ต่างเกี่ยวพันกันในการต่อสู้เพื่อช่วงชิงความรักอย่างบ้าคลั่ง ที่มีอยู่ชั่วนิรันดร์ นี่คือคำสุดท้าย นี่คือความหมายของโลก ชีวิตและความตายคือที่มาของแสงส่องทางที่อาจทำให้เราสรรเสริญความเศร้ากำสด และจากสิ่งนี้อีกเช่นกัน ที่ความมืดได้กลายเข้ามาทำลายความเบิกบานใจ ทำลายความงาม ผลักไสสิ่งสวยงามสราญใจของมนุษย์สู่มุมมืด แต่เมื่อพ้นจากความมืดแล้ว ความเบิกบานใจจะยิ่งโชติช่วงแจ่มจ้าอยู่ชิดดวงใจเรา ความรักจะฉายประกายลึกล้ำในความมืด ผมนั่งฟังเพลงอย่างสงบ สงบอย่างยิ่ง ผมไม่เหลือศรัทธาใดอีกแล้ว นอกจากศรัทธาชายประหลาดคนนี้ สายตาสงบเยือกเย็นของเขามองผมอย่างเศร้าๆด้วยความเวทนา ดวงตาสีเทาของเขาฉายประกายความโศกเศร้าและความงดงามแห่งโลก เขายิ้มให้ผม ผมรวบรวมกำลังใจ เอ่ยอ้อนวอนอย่างสิ้นหวัง โปรดกลับกันเถอะครับ ผมกลัวที่จะอยู่กับความเงียบที่นี่ ผมอยากกลับไปหาบริจิต หรือไม่ก็กลับไปบ้านพ่อ ชายเจ้าของเรือลุกขึ้นยืน ชี้ไปในความมืดของราตรี แสงตะเกียงส่องสว่างอยู่บนใบหน้าผอมซูบ แต่บอกความเด็ดเดี่ยวของเขา ไม่มีทางกลับไปหรอก เขาตอบอย่างเคร่งขรึมแต่น้ำเสียงนุ่มนวล ใครก็ตามที่ต้องการหยั่งวัดโลก เขาจะต้องก้าวไปข้างหน้า คุณเองก็เคยได้รับสิ่งดีที่สุด สวยงามที่สุดจากสาวตาสีน้ำตาลคนนั้นแล้ว ตอนนี้ยิ่งคุณอยู่ห่างจากเธอเท่าใดก็จะยิ่งดีต่อคุณเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรหรอก เดินทางกันต่อเถอะ จะไปไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ ผมจะสละที่นั่งตรงหางเสือเรือนี้ให้คุณ ผมตกอยู่ในความสิ้นหวังอีกครั้ง แต่ก็ยังเห็นคล้อยตามว่าที่เขาพูดนั้นถูกต้อง ผมคิดถึงบริจิต คิดถึงบ้านอย่างถวิลหาอาวรณ์ คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสว่างสดใสอยู่ใกล้ตัว คิดถึงสิ่งที่เคยเป็นของตน แต่บัดนี้ได้สูญสลายไป ตอนนี้ผมต้องรับหน้าที่ถือหางเสือเรือแทนชายคนนั้น ซึ่งจะต้องเป็นอย่างนั้นด้วยสิ ผมไม่มีทางเลี่ยง ผมลุกขึ้นยืน เดินอย่างเงียบงัน ผ่านลำเรือหมายไปนั่งประจำที่คนนำร่อง ชายคนนั้นเดินมาหาผมอย่างสงบ ตอนที่เราสวนทางกัน เขาจ้องหน้าผม ยื่นตะเกียงลานประจำตัวให้ผมด้วย แต่พอผมนั่งลงข้างหางเสือเรือและวางตะเกียงไว้ข้างกาย กลับเหลือแต่ผมอยู่คนเดียวบนเรือ ความรู้สึกลึกๆบอกผมว่าชายคนนั้นหายตัวไปเสียแล้ว แต่ผมก็ไม่แปลกใจ ผมมีลางสังหรณ์อยู่ก่อนแล้ว ผมตระหนักดีว่าวันเวลาอันงดงามที่ผมเคยร่วมทางกับบริจิต เคยเดินทางไปกับพ่อ และทุกสิ่งที่บ้านเกิดเป็นเพียงความฝัน ผมรู้สึกว่าตัวเองแก่เฒ่า มีความเศร้าอยู่ในใจ เดินทางไปอย่างไม่สิ้นสุด ท่องไปในลำน้ำยามราตรี ผมรู้สึกว่าผมไม่ควรเรียกหาชายคนนั้น ความจริงเกี่ยวกับชีวิตได้มาสู่ตัวผมแล้วอย่างเงียบเย็น เพื่อจะได้มั่นใจกับสิ่งที่เคยสงสัย ผมชูตะเกียง ชะโงกหน้าดูน้ำ ลึกลงไปในเงาน้ำดำสนิท ดวงหน้าหนึ่งจ้องมองผม หน้านั้นเคร่งขรึมหน้าเกรงขาม ในตาสีเทา วงหน้าเก่าที่คุ้นเคย นั่นคือใบหน้าของผมเอง มันไม่มีหนทางกลับ ผมก็ต้องเดินทางต่อไป เดินทางไปกลางสายน้ำลึก และความมืดแห่งราตรี จบไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะคะ กลับมาติดตามรับฟังเรื่องสั้นและนิทาน เพลงขลุ่ยในฝันของเฮอร์มาน เฮสเสจะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ